กลับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยกับผมกายลินอีกครั้งครับ เมื่อสักครู่เรากำลังเจาะลึกแบบทะลุทะลวงเลยไม่ต้องมาปิดบังไม่ต้องมาเตรียมอะไรทั้งสิ้นบอกว่าการทำเครือข่ายขายตรงแบบสไตล์คุณแม็กเนี่ย เดี๋ยวไปค่ายนู้นทีโผล่ค่ายนี้โผล่ค่ายนี้ทีสุดท้ายก็แห้วก็คือล้มเหลวไม่เป็นท่า เพราะว่ามีองค์ประกอบหลากหลายเหลือเกินที่บางทีเรามองไม่ทะลุ เนื่องจากอย่าลืมนะว่าบางทีเรามองว่าบริษัทนี้ดีบริษัทนี้ดีหรือไม่ดีบางทีเรามองไม่ทะลุเพราะจิตมนุษย์ยากนักอย่างถึง แต่คุณแม็กล่าสุดสดๆร้อนๆเลยมาร่วมงานกับบริษัท New KC Life Network จำกัดเรามาดูว่า เอ๊ะอาจจะถูกหลอกเหมือนแค่ค่ายอื่นก็ได้ เรามาดูว่าเขาคิดยังไง ถามจริงเถอะ
ครับ
ก็ไปมาหลายค่ายแหละใช่ไหมก็ล้มเหลวมั่งสมหวังมั่งเข้ากันไปแต่หลังๆมาจะเขาเรียกว่าผิดหวังมากกว่า
ครับ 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 ครับใช่
พอมาร่วมกับ New KC Life ในองค์ประกอบมันเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยมันตอบโจทย์ไหม
ก็
อาจจะท่าดีทีเหลวก็ได้นะ
เราต้องลองทำดูก่อนครับ
เออ
จริงๆแล้วนะครับในหลักการทำงานของผมเนี่ยคือว่าเราใจซื้อใจนะครับก็คือว่าเราจะช่วยเหลือทีมงานเรา
ครับ อืม ครับ
นะครับในลักษณะสมมุติว่านะครับเนาะอย่างตัวนี้นะครับลงทุนน้อยไม่เสี่ยงอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นแล้วนะครับเนาะ
ครับ ไม่ใช่ไปยั่วยุให้คนมาลงเยอะๆ
ไม่ครับไม่ครับและสิ่งที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือว่าการทำสื่อทีวี
ครับ
นะครับอย่าง KC เนี่ย นะค
New KC Life อ่ะครับ
รับ ก็คือเรียกคนมากินข้าว
เออ
ใช่ไหม
ชวนคนมากินข้าวดูรายการทีวี
ชวนคน ดูรายการทีวีอ้าวแล้วรายการทีวีก็เป็นสื่อที่
อ่า ครับ
ทำให้เกิดผลเอง
เออ
นะครับนะตัวนี้เราก็แค่ชวนคนมานะถามว่าพากันมากินข้าว
ครับ อืม เออ
มันจะเสียหายอะไร
ครับ
นะครับแล้วตรงนี้นะครับบริษัทก็มีการ support
มีการส่งเสริม
ใช่ส่งเสริม
เติมเต็ม
เติมเต็มลงไปด้วยนะครับเพราะตลอดเวลานะครับที่บริษัทแต่ละบริษัทที่ผมไปเจอมานะครับ
ครับ อืม
เปย์เองตลอด
ไม่เติมอะไรเลย
ไม่เติมเลยเราลงทุนเองตลอด
สื่อก็ต้องไปจ่ายเองไปลงโฆษณาเอง
จ่ายเองครับ โอ้โห
หมด
หมด
เพราะไม่คือการใช้สื่อท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะไม่ใช่ใช้นิดๆหน่อยๆแล้วมันจะประสบความสำเร็จนะบางทีต้องใช้6 เดือนหรือเป็นปี
<laughs> ใช่ครับ
ต้องใช้งบเท่าไหร่อ่ะบางที 40-50 ล้านบาทต่อปีเนี่ย
ครับ
แล้วบริษัทไหนกล้าที่จะมาลงแบบนี้ไม่มีทางเป็นไปได้ยกเว้นบริษัทที่มีความพร้อมจริงๆถ้าบริษัทเปิดใหม่ไม่มีทางเป็นไปได้แล้วเป็นแบบนั้นไหม
ถูกต้อง ใช่ครับ ครับ ใช่ครับที่สำคัญเนี่ยตรงนี้มีความพร้อมเลย
เออ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อทีวีสื่อวิทยุแล้วก็
ครับ อืม
หนังสือพิมพ์
ครับ
นะครับตัวนี้
เนื่องจากเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะสงสัยเอ๊ะมันพร้อมได้ยังไง บริษัท New KC Life กับ INT เนี่ยเขาจับมือกัน
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องเอาเงินมาจ่ายบริษัท INTV เขาเรียกว่าจับมือกันร่วมทำตลาดร่วมกัน
ถูก ใช่ครับ
คือ INTV เนี่ยเขารับผิดชอบทางด้านสื่อ
ครับ
คือ New KC Life รับผิดชอบทางด้านการตลาด
การตลาด
สินค้าเพราะว่า
ใช่ครับ
INTV หลังๆมาเนี่ยเขาจะไปจับมือกับค่ายนู้นค่ายนี้
ครับ
เล่นใช้วิธีจับมือนะประเภทโฆษณาก็อีกเรื่องหนึ่งแบบนั้นไป
ใช่ ใช่ครับ
รูปแบบการทำงานช่วยเหลือทีมงานของคุณแม็กทำไงช่วยเขายังไง
ก็ช่วย
ไปช่วยยืมตังค์เขาเหรอ ไม่ถามจริง
ไม่ละครับก็คือจริงๆแล้วนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับถ้าเผื่อสมมุติว่าเป็นตัวผมเองเนี่ยนะครับเราบอกแล้วไงว่าสินค้านำ
ครับ ฮะ ครับ
นะครับในการช่วยนะครับก็คือว่าเราเอาสินค้าเนี่ยนะครับไปช่วยในการไปแนะนำใช้ดู
ไปแนะนำให้เขาใช้ดู แล้วก็ไปสอนวิธีการทำงาน
ใช่ ช่วงแรกเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมบอกตรงนะในความคิดของผมก็คือว่าแจกก่อนเลย
ครับ
นะครับในการทำตลาด
พอลงทุนไปเรียบร้อย 3,000 กว่าบาท
อ่ะจะไปเสียได้
เอาไปลองใช้ดู
ใช่
ถ้าไม่ดีจริงไม่ต้องทำโอ้โหใจถึงมากนะอย่างนี้
ใช่ เดี๋ยวมันกลับออกมาเอง
แสดงว่าสินค้าไม่ต้องตอบโจทย์นะอย่างนี้นะ
ใช่ครับเขาเรียกว่า
ราคาก็ไม่สูงด้วย
อานิสงส์การให้ไง ครับให้แล้วเดี๋ยวเราให้ด้วยใจ
ครับ
นะครับพอเราให้ด้วยใจเดี๋ยวเขาเอาใจกลับคืนมาหาเราเอง
โอ้โหแบบนี้สบายเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมหลังจากนั้นมาปุ๊บครบเงื่อนไขเสร็จปุ๊บเชิญมาออกรายการทีวีแต่ต้องเรียนรู้ก่อนนะ
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เรียนรู้เรื่องสินค้าเรื่องแผนการตลาดตามสมควรก่อน
ใช่
แล้วก็จะเชิญมาออกรายการทีวีมาสัมภาษณ์แบบนี้แหละ
ถูกต้องครับ
เพราะว่าใครไม่เรียนรู้นะผมจะไม่สัมภาษณ์ผมจะบอกให้นะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจก่อน
ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ไหม แล้วก็มาออกรายการทีวี
ครับ
มีคนโทรเข้ามาก็ไปต่อสายงานตัวเองอีก
ใช่
รู้สึกจะสนุกเกินไปไหมเนี่ยดูท่าทาง
นะฮะ
<laughs> ทำงานเนี่ยมันจะง่ายเกินไปไหมเนี่ย
ก็เขาเรียกว่าสูตรสำเร็จไงครับคุณกาย
เขาเรียกนวัตกรรมใหม่
มิติใหม่
มิติใหม่นวัตกรรมการตลาดแนวใหม่
ใช่ครับเราไปทำตลาดเดิมๆเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะเราก็ลงทุนไปเยอะ
ล้าหลัง ครับ
นะครับได้เงินน้อย
ครับ
ขี่ช้างตัดจับตั๊กแตน
ตั๊กแตน
ใช่ไหมครับอันนี้เราทำนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ มันติ นะครับหรือว่า มีเดีย
หลายชั้น
ใช่ ใช่นะครับและสิ่งสำคัญนะครับเนาะเดี๋ยวนี้นะครับการสื่อสารเนี่ยนะครับเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Facebook
ถูก
Twitter Line หรืออะไรเยอะแยะไปหมดนะครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะ
เติมได้
ลงเติมเต็มได้นะครับสิ่งสำคัญนะครับนะฮะการลงทุนนะครับไอ้พวกสื่อไลน์พวกนั้นไม่เท่าไหร่แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือสื่อทีวี
ครับ ทีวีมันเห็นหน้าตาออกมาชัดเจนเพราะว่าใน
ใช่ครับ
Facebook มันอาจจะเอารูปคนอื่นมาใส่ก็ได้มันก็หลอกกันไงไอ้แบบนี้มันของจริงเอารูปคนอื่นมาแทนไม่ได้
ถูกครับ ใช่ครับ ใช่ของจริง ชัดเจนเลยนะตัวนี้
เขาเรียกเปิดเผยเขาเรียกว่าขายความเป็นจริง
ใช่ครับ
เฮ้ยนี่มันตรงกับสโลแกนของ New KC Life เลยนะ
ครับ
New KC Life ขายความจริง
ฉายความจริงใช่
แล้วคุณแม็กขายความจริงหรือที่ชอบหลอกคน
โอ้โห
ไม่เวลาทำงานชอบหลอกคน
เราเอาใจเราใจ
เอาใจมาเอาความจริงใจเลย
ครับ จริงใจเลย
ไม่ใช่ไปหลอกเขามาเอ้ยคุณมารวยๆรวยๆนะ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้
ผมไม่ได้เน้นบอกว่ารวยนะ
เน้นยังไง
เน้นนะครับเน้นที่ว่านะครับ
ครับ
ลงทุนน้อยไม่เสี่ยงไงถ้าเผื่อเราบอกว่าลงทุนเยอะ
ครับมันก็เสี่ยง
นะครับอย่าง ใช่บางทีนะครับบางค่ายนะครับลงทุน 5-6 หมื่น
เยอะมากนะ
เยอะ
แล้วสินค้ากองเต็มบ้าน
กองเต็มบ้านนะครับแต่ตัวนี้
แล้วสินค้าไม่มีโฆษณาด้วย
ถูกต้องครับ
แล้วมันจะไปขายได้ไหมเนี่ย
แล้วเราโฆษณาเองอ่ะจริงไหม
<laughs> ถูก
แล้วใครมีความเชื่อถือไหม
มันก็น้อย
ถ้าเผื่อสื่อทีวีนะครับ
โฆษณาให้
อย่างน้อยๆคือจดสคบอะไรเรียบร้อยหมดแล้วจบ
ครับถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
ใช่ไหมถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
ไม่งั้นไม่กล้าออกสื่อจริงไหมครับ
ถูก
ถ้าเผื่อสื่อออกมาผิดโดน
โดนจับอีก
แน่นอนนะ อันนี้
การันตี
ชัดเจนกว่าไหม นะครับ
เพราะยุคนี้การทำเครือข่ายขายตรงท่านผู้ชมนะ
ครับ
ต้องเน้นเรื่องการถูกกฎหมายนะ
ถูกต้องครับ
เพราะว่าคุณทำไปแป๊บหนึ่ง3 เดือน6 เดือนเอาบริษัทโดนจับไป
นั่นแหละครับ
ที่ลงทุนไป300,000สินค้ากองยังขายไม่หมดเลย
ใช่ครับ
เอาไปให้ใคร
สำคัญคือ
เอาไปให้ชาวบ้านเขาก็ไม่เอาอ่ะ
นี่แหละครับคือเหตุสำคัญที่เวลาเราไปชวนคนหรือว่าไปทำอะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะครับแล้วคนเขาจะ
ครับ เขาจะด่าแม่เรา
อ๋อยี่ไม่เอาละมาอีกละ
ไม่เอาแล้วมาไม่แล้ว
อะไรอ่ะวันนี้เอาอะไรมาอีกล่ะ
ฉะนั้นต้องเลือกบริษัทที่มันมีความพร้อมจริงๆความพร้อมไม่ได้หมายความว่าเจ้าของรวยอะไรต่างๆนี้เพราะเจ้าของบริษัทขายตรงที่เปิดมาจริงนะผมบอกให้นะไม่มีใครรวยเลยสักคนหนึ่งก็มีพองั้นแหละ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
แต่เอาจริงๆในคนที่รวยจริงๆคือใครรู้ไหม
คือ
คือผู้นำเขาเรียกร่วมสร้างกันรวย
ถูกต้องครับ
รายได้เกิดจากการร่วมกันสร้าง
ถูกต้องครับ
ไม่ใช่เกิดจากเจ้าของบริษัทแน่นอนเลย
ใช่
แบบนี้ถูกไหม
ถูกต้องครับ
ผมอาจจะเดาก็ได้นะการพูดเนี่ย
อ้าวจริงๆแล้วเนี่ย
เคยตะเวนมาหลายค่ายมันเป็นแบบนี้เปล่า
ใช่บางทีเนี่ยนะครับเราไปทำให้กับบริษัทนี้นะครับ
เขาบอกว่ารวย
เขาบอกว่ารวย
ให้ตังค์เราอ่ะ
ไม่ได้ให้
ถ้าเขาแสดงรวยไม่จริงนี่
ครับใช่ ก็เขารวยเราไม่ได้รวยอะ
เราไม่รวย
เราทำไมเราไม่รวย
ที่เราได้มาเนี่ยคือตังค์ที่เราขายมาร่วมกับทีมงาน
ใช่ครับ
เราได้จากผลตอบแทน
ก็เราลงทุนนะ ก็ซื้อของเขาอะก็รวยอะ
ฉะนั้นไม่ต้องไปทำบริษัทที่มันรวยมากหรอกเพราะเขาก็ไม่ได้ให้ตังค์เราไอ้ตังค์ที่ได้คือเงินที่เราหามาเอง
ใช่ไหม ใช่ไหมครับ เงินเราเองนี่แหละครับ
<laughs> นี่คือต้องตอบโจทย์ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะ
ครับ
บางทีทำเครือข่ายขายตรงบางทีเราไปอุปโลกอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้
ครับ
เราเนี่ยคือผู้บัญชาการแห่งความสำเร็จด้วยตัวเราเองโดยที่มีบริษัทมีองค์กรเนี่ยคือเป็นเสาหลักแค่นั้นเอง
ถูกต้องครับ
จริงๆเนี่ยเราคือประธานไม่ใช่คนที่อยู่ข้างบนเป็นประธานอย่างเดียวเนี่ยผมค้านเลยไม่ใช่แน่นอนนะ
จริงๆงานเครือข่ายมันต้องช่วยการทำนะครับไม่ใช่ว่าทำคนเดียว
ถูกต้อง ช่วยสายงานทีมงานไม่ใช่คนนั้นคนนี้เป็น
ใช่ครับและสิ่งสำคัญคือ
ครับ
อย่างที่บอกนะว่าตรงนี้นะครับ New KC Life เนี่ยนะครับมีสื่อทีวี
ฮะ ครับ
มันตอบโจทย์ได้ไวกว่านะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าทุกบ้านเดี๋ยวนี้นะครับ มีทีวีกันหมดทุกบ้าน
ต้องมีโอกาสได้ดูแหละใช่ไหมเพราะนี่มันออกวันหนึ่งหลายรอบนะ
ถูกต้องครับ เอ้า เดี๋ยวเปิดเจออ้าว
เดี๋ยวเปิดได้เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
ใช่ครับ
มันก็ดูเพลินไปเรื่อยอ่ะ
ใช่ครับถ้าเผื่อดูปุ๊บเนี่ยเขาสนใจ
ครับ
โอเคคุณมาเป็นส่วนหนึ่งใน New KC Life
ถามจริงๆนะตะเวนมาทำ หลายที่แล้วเนี่ย
ครับ
ไม่เบื่ออาชีพแบบนี้ ผิดหวังมั่งสมหวังมั่งหลังๆมันจะผิดหวังมากกว่า
คือผมมีความเชื่อมั่นว่านะครับ ธุรกิจ MLM
มันดีจริงเหรอ
ธุรกิจ MLM นะครับเป็นการที่ลงทุนน้อยไม่เสี่ยง
ก็นั่นแหละมันดีจริงหรือเปล่ามันช่วยทำให้ชีวิตมันดีขึ้นป่ะนะ
นะครับ ผมเคยประสบผลสำเร็จกับบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับโดยผ่านสื่อทีวีมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมมีความเชื่อมั่นนะครับว่าเรานะครับจะประสบผลสำเร็จได้อีกนะครับตัวนี้
ครับ ครับ โดยที่กลับมาจุดเริ่มต้นเดิมอีก
จุดเริ่มต้นเดิม
แต่ตอนนี้เราความรอบรู้มีมากกว่าเดิม
ใช่ครับประสบการณ์มากกว่าเดิม
เมื่อก่อนคุณแม็กเนี่ยประสบการณ์ไม่มากขนาดนี้
ไม่มากครับไม่มากใครๆก็ไม่มีครับเหมือนเด็กแรกเกิดนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็ไปตรงนู้นตรงนี้มารู้มากขึ้น
ก็ ตอนใช่ครับตอนนี้วิ่งได้แล้วนะครับตอนนี้วิ่งได้แล้วสมัยก่อนยังคลานอยู่เลย
ความสำเร็จที่ผ่านมาเนี่ยหลอกคนมาหรือว่าเต็มใจให้เขามา
นะครับ
ที่ผ่านมาหมายถึงบริษัทเก่านะที่ชวนคนมาเนี่ยไปหลอกล่อเขามาหรือไง
ก็มีบ้างบางส่วน
ไปหลอกแบบไหน
<laughs> ครับก็บอก
อย่าเรียกว่าหลอกเลยใช้เทคนิค
บอกว่าทำแล้วรวยทำแล้วรวยทำแล้วรวย
แต่เขามาทำแล้วไม่รวยเสียความรู้สึก
จริงใช่ครับไปหลอกเขาบอกว่าเขารวยรวยรวย
แต่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่
เขาเรียกว่าขายความเป็นจริงที่มันเขาเรียกว่ามันน่าจะเป็น
ใช่ครับ ใช่
ความเป็นไปได้ไง
ครับ
ครับ
อย่างที่ผมบอกนะสินค้าเป็นตัวนำไปก่อน
ครับ
นะครับนะสินค้าเนี่ยสมมุติว่าถ้าเผื่อเราซื้อไปนะครับอย่างน้อยๆคือเราลงทุนไปแล้วได้ของไม่ใช่ว่าเราลงทุนไปปุ๊บแล้วได้กระดาษ
ครับ
มันมีบริษัทนะมันมีบริษัทได้กระดาษ
<laughs> ได้กระดาษ บอกว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้
ใช่ครับว่า
ดีกับผีเลยของยังไม่ได้เลย
สรุปว่าพอเราลงทุนไปปุ๊บเนี่ยเขาข
ปิดบริษัทนี้หายไปเลย
นเงินออกนอกประเทศไปแล้ว
ได้กระดาษแผ่นหนึ่ง
ใช่ครับ
ของยังไม่ได้เลย
ใช่ครับ
ที่สำคัญเหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะตอนนี้ทีมงานอาจจะดูรายการอยู่คนที่เคยร่วมงานมานะเป็นไงขอเชิญชวนหน่อย
ครับ ก็ทุกท่านนะครับที่เคย ล้มเหลวจากบริษัทอื่นนะครับมา New KC Life นะครับนะเราจะช่วยนะครับดามเกี่ยวเรื่องของ
ครับ
คนอกหักได้นะ
เขาเรียกว่าอกหักพักนิวเคซีไลท์
ถูกต้องครับนะ
มันมีวิธีการเขาเรียกมีสูตรสำเร็จ
ถูกต้อง
ในการทำงาน
ครับ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเราพยายามที่หาทุกแง่ทุกมุมเขาเรียกว่ามา ตอบสนองท่านผู้ชมทุกท่านทุกมิติเพราะว่าวงการเครือข่ายขายตรงนี้ ยุคนี้นะคนล้มเหลวเยอะ ไม่ได้บอกว่าเขาไม่มีความสามารถเพียงแต่ว่าภาวะเศรษฐกิจหรือความพร้อมของบริษัทนั้นๆมันไม่ตอบโจทย์เขาก็เลยล้มเหลวฉะนั้นลองมาค้นหาคำตอบที่มันจบความสำเร็จได้ที่ New KC Life วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณชานนท์นะครับยาสมานหรือคุณแม็กซ์นะครับที่ให้เกียรติร่วมรายการครับผมครับ
ครับ
ติดตามชมรายการกล้าท้ารวยได้ใหม่นะครับวันและเวลานี้แหละครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ